สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ เอส อาร์ Channel เราไม่ได้เจอกันตั้งนานนะฮะ เพราะว่าช่วงสถานการณ์แบบนี้ยังไม่ค่อยได้ไปไหนเลยนะฮะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ย ผมได้ไปไปได้พี่คนหนึ่งนะครับ มาเล่าความฝัน ฝันว่าได้เลี้ยงช้างนะครับ เห็นคนรู้จักเนี่ยเลี้ยงช้างนะ พี่ก็บอกตัวเลขมาแล้วนะครับ แต่สำหรับตอนนี้นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวเลขจากเว็บไซต์มาให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนว่าในการฝันเห็นช้างเนี่ยจะมีเลขอะไรที่มันเด่นนะครับ นี่เลยนะฮะ ผมขออนุญาตดูจากเว็บสนุกแล้วกันนะครับ สนุกสนุกอ่ะ แล้วแต่จะอ่านเนาะนะครับ ฝันเห็นช้างนะครับ จะได้รับโชคลาภใหญ่ในเร็ววัน ถ้าฝันว่าได้ขี่ช้างด้วยเนี่ย หรือว่าได้ลูบคลำตัวช้างเนี่ย จะได้รับข่าวดีจากคนทางไกลเนาะนะครับ หรือจากการเดินทางนะฮะ เอาเป็นว่าตัวเลขที่ได้เนี่ยนะครับ ตัวเลขที่ได้มีอยู่ด้วยกันนะครับ เน้นเลขเก้าเลยนะนะครับ ก็มี หนึ่งเก้า สามเก้า หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งสามเก้า และ สามศูนย์เก้า นะครับ อันนี้สำหรับตัวเลขจากเว็บไซต์นะฮะ อ่ะ อันนี้สำหรับตัวเลขจากเว็บไซต์ที่เราเอามาให้ดู เอาเป็นว่าเราไปดูคลิปกันว่าพี่คนเนี้ยเนี่ยจะฝันว่ายังไงนะครับ ให้เลขตัวไหนมา ซึ่งแกเคยฝันในหลายๆงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าบ้างเฉียดบ้างนะครับ ก็ว่ากันไป เอาเป็นว่าเราเอามาให้รับชมเป็นวิทยาทาน แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะฮะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยแล้วกันนะครับ
เออเด็กดังได้ผมด้วยไม่กล้าซื้อวะ
งวดนี้นะก็หาเจ็ดแล้วฝันเห็นช้างน้อยก็ช้างใหญ่แต่ที่นี่
ดีแล้ว
ไอ้รูนี่มันไปเลี้ยงช้าง
อืม
สองตัวนั่นแหละที่นี่มันไปตกขี้ตุ่ม
อืม
มันเหลือแต่หัวมันมีช้างน้อยตัวหนึ่งก็เลยหนึ่งทำให้หนึ่งห้าเจ็ดเกิดอันนี้นะซื้อกลับไปกลับมานั่นแหละ
เจ็ดห้า